Nissan NAVARA PRO4X นั่งนุ่มนวลหนึบนิ่ง โดยชุดช่วงล่าง OZY ยกชุด โช้คอัพหน้าหลัง OZY ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับแหนบนุ่มของ OZY คู่กับสปริงของ OZY ชุดช่วงล่าง OZY ยกชุด ติดตั้งในรถ NAVARA PRO4X โช้คอัพ OZY ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับหน้าหลัง คู่กับสปริงของ OZY ที่จะเพิ่มความนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง ชุดช่วงล่างของ OZY ยกชุด โช้คอัพพร้อมกับสปริงและแหนบนุ่มของ OZY ติดตั้งในรถ NAVARA PRO4X จะเห็นได้ว่าโช้คอัพ OZY monotube ขนาดกระบอกใหญ่กว่าโช้คอัพเดิมที่มาจากโรงงาน โช้คอัพ OZY ลูกสูบใหญ่มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของคอยสปริงได้ดี มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ เจ้าของรถสามารถเลือกปรับแต่งความนุ่มนวลได้ถึง 32 ระดับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนสามารถเลือกได้ โช้คอัพ OZY monotube พร้อมกับสปริงของ OZY สปริง OZY ออกแบบมาขดถี่ กระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ติดตั้งเข้าเซตกับโช้คอัพ OZY monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ทำให้ท่านสัมผัสถึงความแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆ ลดอาการโยนอาการโคลงด้านหน้า เพิ่มสมรรถนะหนึบนิ่ง โดยปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY ที่เราทำการติดตั้งในรถ NAVARA PRO4X ปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับด้านหน้าของโช้คอัพ OZY เจ้าของรถสามารถเลือกปรับแต่งเองได้แบบตามใจชอบ รถกระบะทุกรุ่นทุกโฉม ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ Nissan NAVARA PRO4X รถกระบะ Revo Rocco รถกระบะ Ford Wildtrak Ford ทุกรุ่นทุกโฉม Isuzu V-Cross Mitsu Triton อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายสมรรถนะหนึบนิ่ง ชุดช่วงล่าง OZY สามารถตอบโจทย์ เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่อย่างมั่นใจ ชุดช่วงล่าง OZY ที่เราทำการติดตั้งในรถ NAVARA PRO4X ทำให้ช่วงล่างรถ Nissan NAVARA PRO4X ลดอาการโยนอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับด้านหน้า เจ้าของรถสามารถหมุนเลือกปรับแต่งได้แบบตามใจชอบ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY โช้คอัพพร้อมกับสปริงด้านหน้า Navara Pro 4X ด้านหลัง Navara Pro 4X ติดตั้งแหนบนุ่มของ OZY เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนอาการโคลงมายังห้องโดยสาร คุณสมบัติของแหนบ OZY ออกแบบเน้นเป็นรถนั่งโดยสาร ค่า spring rate ของแหนบจะมีค่า K ที่ต่ำ ทำให้รถวิ่งตัวเปล่า นุ่มนวล ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสาร เนื่องจากแหนบเดิมที่มาจากโรงงานออกแบบสามารถโหลดน้ำหนักได้เป็นตัน หรือตันเศษๆดังนั้นพอรถวิ่งตัวเปล่า อาการสะเทือนอาการดีดเด้งย่อมมีเป็นของธรรมดา แต่เราติดตั้งแหนบ OZY ที่ค่า K ต่ำกำหนดค่าโหลดน้ำหนักได้ต่ำทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่ง ติดตั้งคู่กับโช้คอัพ OZY monotube โช้คอัพหลัง OZY monotube มีปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ เจ้าของรถสามารถเลือกปุ่มปรับแต่งความนุ่มได้ทั้งหมด 32 ระดับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเลือกได้ Navara Pro 4X ด้านหลังติดตั้งชุดช่วงล่างของ OZY แหนบนุ่มๆของ OZY ที่มีค่า K ต่ำแรงต้านน้อย เน้นเป็นรถนั่งโดยสาร นุ่มนวลนั่งสบาย คู่กับโช้คอัพ OZY monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ โช้คอัพ OZY monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ มีระบบวาล์วออโต้ ทันทีที่แหนบดีดตัวสปริงตัวโช้คอัพ OZY จะเพิ่มค่า rebound แรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงจะเพิ่มขึ้นสัมพันธ์กับการดีดของตัวแหนบทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลงทำให้ผู้โดยสารนั่งนุ่มนวลสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้โช้คอัพ OZY ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมแหนบ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่อย่างมั่นใจ ลดอาการสะเทือนอาการโคลงมายังห้องโดยสาร ชุดช่วงล่าง OZY รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโล หมดรับประกันซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ Nissan NAVARA Pro 4X นุ่มนวลนั่งสบาย โดยชุดช่วงล่าง OZY สนใจติดต่อเมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7